สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆเคยสะอึกไหมครับ อยู่ๆนั่งคุยกันอยู่ดีๆนั่งอึก อึก อึกแบบเนี้ยนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบสังสรรค์ชอบดื่มนะครับจะเจอกันประจำเลยเดี๋ยวมาดูวิธีแก้ง่ายๆครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับคนโบราณเขาก็จะบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับดื่มน้ำเยอะๆแล้วจะหาย บางคน น้ำสองขันสามขันก็ยังไม่หายนะครับดื่มจน ดื่มน้ำจนแบบกินไม่ลงนะครับ บางคนก็บอกว่าให้ ให้เออเอา เอาน้ำใส่แก้วแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ ปกติก็จะกินน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้ให้คาบอย่างเงี้ยแล้วก็ก้ม แล้วก็พยายามดูดน้ำขึ้นนะครับ ให้ก้มกินอย่างนี้นะครับ ให้ก้มแล้วก็พยายามดูด ทรมานมากนะครับ บางคนก็บอกว่า ให้บีบจมูก บีบจมูกแล้วก็กลืนน้ำลายสามอึกหายบางคนว่าแบบนั้นก็มีนะครับ บางวิธีก็ล่อหลอกให้ตกใจแต่วิธีนี้อย่าไปทำนะครับเดี๋ยวสร้างเมาทั้งวงเลยเพราะว่าคนหายสะอึกหายไปแล้ว แต่เขายังเขาคิดว่าเขาไม่ได้ทำนะครับ คนกำลังเมาอยู่เขาก็บอกว่าหลอกหลอกนะครับ ทีนี้ก็คนโดนหลอกก็ไม่ยอมคิดว่าตัวเองไม่ได้ขโมยของบริษัท สร้างเมาทั้งวงนะครับวิธีนี้ ห้ามทำนะครับ ทีนี้ มาดูวิธีของผมนะครับที่ผมเจอมาด้วยตัวเอง ผมจะใช้ น้ำตาลทราย นะครับหนึ่งช้อนกินข้าวนะครับ ตักน้ำตาลทรายมาหนึ่งช้อนกินข้าวเทใส่ปากเลยนะครับแล้วไม่ต้องกินน้ำตามนะครับ อมอมให้ละลายแล้วก็กลืนลงไปเลย นะครับ อันนี้อย่างที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราหาน้ำตาลทรายไม่ได้ ก็ได้นมข้นหวานก็ได้ครับนมข้นหวานเป็นกระป๋องนะครับ เทใส่ช้อนหรือไม่งั้นก็ยกกระป๋องดูดเลยก็ได้นะครับ นั่นก็หายเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองอะไรพวกเนี้ย นะครับ คือของหวานทุกชนิดนะครับได้หมดเลยนะครับ แล้วทีนี้ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะ ถามว่าเอาแล้วคนเป็นเบาหวานจะแก้ยังไง สำหรับคนเป็นเบาหวานนี่ ผมไม่มั่นใจนะครับน่าจะใช้อีโนนะครับซื้ออีโนมา กินสักซองหนึ่งน่าจะหายนะครับเพราะว่าอีโนมันไม่มีความหวาน นะครับ แต่แต่สำหรับ พวกที่ท่านที่ชอบดื่มชอบสังสรรค์เฮฮาจะต้องเจอกันประจำนะครับ บางทีก็ล่อหลอกให้ตกใจทุบหลังบ้างอะไรบ้าง หลอกให้ หลอกให้ตกใจนะครับ หลายวิธีนะครับวิธีที่ผมบอกเนี่ยได้ผลดีที่สุดเลย ลองทำดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ